สัตว์งดงามเช่นนั้น ก็เกิดโสมนัสยินดี สำคัญว่าเป็นรุกขเทวดามานั่งคอยรับเครื่องพลีกรรม จึงน้อมนำเข้าไปถวาย พร้อมทั้งถาดทองคำ เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ทรงรับและเสวยข้าวมธุปายาสแล้ว เสด็จไปประทับที่โคนต้น พระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำในรัญชรา ได้ส่งลอยถาดทองคำเสี่ยงทาย และทรงบำเพ็ญเพียรทางจิต และได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าในวันนั้น หลังจากได้ประทับเสวยวิมุตติสุข คือสุขอันเกิดจากการตรัสรู้บริเวณใกล้ๆนั้น เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ รวม สี่สิบเก้า วันแล้ว ได้เสด็จไปแสดงธรรม โปรดพระปัญจวัคคีย์ ณ ป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี
ในที่ไม่ไกลจากป่าอิสิปตนะมฤคทายาวันมากนัก ตระกูลครอบครัวของนางสุชาดาได้ตั้งอยู่บริเวณนั้น เพราะเป็นตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมาก แต่มีบุตรชายเพียงคนเดียว จึงเอาอกเอาใจบำรุงบำเรอบุตรด้วยกามคุณห้าอย่างพร้อมสรรพ ด้วยหวังจะให้บุตรชายเป็นทายาทสืบสกุล ได้สร้างปราสาทสามหลังสำหรับเป็นที่อยู่ในสามฤดู อีกทั้งมีสาวงามคอยขับร้องประโคม ดนตรีขับกล่อมตลอดเวลา
คืนหนึ่ง ยสะนอนหลับก่อนบริวารและสาวขับร้อง ท่ามกลางแสงประทีปส่องสว่างอยู่ บรรดาหญิงนักขับร้องประโคมดนตรีทั้งหลาย เห็นยสะนอนหลับแล้วจึงคิดว่า บัดนี้เจ้านายก็หลับ แล้วพวกเราจะขับร้องประโคมดนตรีกันไปเพื่อประโยชน์อะไร จึงพากันเอนกายลงนอนหลับไหลไม่ได้สติ ยสะตื่นขึ้นมายามดึก เห็นอาการอันวิปริตต่างๆของหญิงนักดนตรีเหล่านั้น นอนกันไม่เป็นระเบียบ บางก็นอนบ่นละเมอเพ้อพำพำ บางก็นอนกรนดังดูดเสียงกา บางก็เลื้อยกายไม่มีผ้าปิด บางก็อ้าปากน้ำลายไหล ไม่เป็นที่เจริญจิตเจริญใจดังแต่ก่อน ภาพเหล่านี้ปรากฏแก่ยสะดุจซากศพในป่าช้าผีดิบ เกิดความรู้สึกสลดรันทดใจและเบื่อหน่ายรำคาญเป็นที่สุด จึงเดินออกจากห้อง เดินพลางบุ่นพลางว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ออกจากห้องลงบันได เดินไปอย่างไม่มีจุดหมาย บังเอิญได้เดินไปทางป่า อิสิปตนะ มฤคทายวัน ซึ่งขณะนั้นพระพุทธองค์เสด็จเดินจงกรมอยู่ ได้สดับเสียงของยสะเดินบ่นมาเช่นนั้น จึงตรัสว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจงเข้ามาที่นี่ เราจะแสดงธรรมให้ฟัง